สวัสดียินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมนะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่channel ของเงาสักลิกกันเลยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องประเด็นเกี่ยวกับ TikTok ของ #แบนทิวากรกันอีกแล้วนะครับก็คือมันได้มีประเด็นเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับสำหรับน้องทิวากรว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาหยิบมาเล่าให้ทุกคนได้รับฟังนะครับผมนะเดี๋ยวเราเข้าสู่คลิปวิดีโอกันเลยแล้วกันนะครับผมก็ถ้าเกิดใครที่เพิ่งได้เข้ามาในช่องนี้เป็นครั้งแรกรบกวนที่จะกดไลค์แล้วก็กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะและเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปวิดีโอกันเลยนะครับ
ยังมีผู้ชมอีก 79% นะครับผมที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมฝากกดติดตามนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมขอบคุณมาก
โอเคเดี๋ยวเรามาเข้าประเด็นเลยนะครับผมว่าทำไมแฮชแท็กแบนทิวากรถึงได้กลับมาไวรัลอีกหนึ่งครั้งนะครับนะก็คือผมก็ต้องพูดกันอย่างนี้ว่าการที่ผมทำคลิปหรือว่าคนคนอื่นทำคลิปอย่างเช่นช่องเรียว Boiirayum หรือโจเซฟทำอย่างเงี้ยก็เป็นการมีส่วนช่วยที่ทำให้แฮชแท็กแบนทิวากรเนี่ยมันกลับมาเด้งด้วยนะครับแล้วมันก็มีทางด้านของตัวละครหนึ่งโผล่ขึ้นมาครับตัวละครนั้นมีชื่อว่าป้าเก๋ครับอ่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูและทำความรู้จักว่าป้าเก๋นะคือใครป้าเก๋คือเจ้าของเขาคนนี้นะครับผมนะคือเขาได้บอกว่าเขาอ่ะเป็นน่าจะเป็นเพื่อนหรือไม่ก็เป็นญาติหรือว่าสนิทชิดเชื้อกับทางด้านของตัวน้องทิวากรนั่นแหละเขาก็เลยสงสัยว่าอ้าวแล้วอย่างนี้จะพิสูจได้ไงล่ะว่าเขาเป็นคนสนิทชิดเชื้อกับน้องทิวากรจริงๆก็คือในอันนี้นะครับผมนะนี่อย่างอันนี้ใน TikTok ของป้าเก๋นะครับเขาก็ได้ทำการเหมือนพูดว่าเรื่องดราม่าของทิวากรที่ขอมีดแล้วบล็อก FC เนี่ยขอโทษแล้วไม่คืนนี้เอาไงอันนี้ก็คือเหมือนเป็นคำตอบที่เขาออกมาพูดให้นะว่ายอมรับค่ะว่าขอมีดแต่ FC บางคนตั้งใจให้จริงๆนะคะเพราะเป็นสิทธิ์ของเขาค่ะไม่มีบล็อก FC ที่แจกมีดนะคะขอโทษค่ะและคืนมีด FC แล้วถามว่าในหลักฐานถ้าตอบว่าไม่ได้ถ่ายคือมีด FC ก็จะบอกว่าไม่เชื่อที่ว่าโกหกและสุดท้ายก็แบนทิวากรอยู่ดี555ชีวิตก็วนเวียนอยู่แค่นี้แหละค่ะอันนี้ก็คือเรื่องประเด็นเกี่ยวกับคลิปวิดีโอที่แล้วที่ผมได้ทำมานะว่าเขาคืนมีดไปแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้มีหลักฐานที่เอาออกมาให้เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับผมว่าทำไมเขาถึงได้ทำแล้วทีนี้เนี่ยก็ได้มีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์เลยเขาก็ออกมาพูดนะครับว่าทำไมที่ว่าต้องปิดคอมเมนต์ที่ว่ากดที่ว่าบล็อกตรงไหนนู่นนี่นั่นจะเชื่อใครดีวะแล้วแต่ตัดสินใจนู่นนี่นั่นและทีนี้เนี่ยได้มีบางคอมเมนต์นะเขาก็ไปถามผมมองว่าเป็นการคอมเมนต์ถามแบบกลางๆนะนี่คือคลิปนี้นะครับนี่เลยจะเป็นเจ้าของ Account ที่มีชื่อว่าเรชาง313หรือเลคุง Roblox TH นะครับเขาได้ทำการโพสต์คลิปไปนะครับผมนี่จะเป็นคลิปของตัวป้าเก๋นะครับผมนี่อันนี้นะครับก็คือจะเป็นคลิปที่ว่ามีคนมาคอมเมนต์ว่าแล้วทำไมทิวากรต้องปิดคอมเมนต์ล่ะมันยังไงอยู่เขาก็เลยต้องแบนจนกว่าจะหยุดพฤติกรรมแบบนี้แล้วสิ่งที่เขาตอบคอมเมนต์กลับมาครับก็คือคิดว่าหนูดีแล้วเหรอคะก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนกับว่าการที่ channel ป้าเก๋เนี่ยออกมาพูดอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับว่าเป็นการด่ากลับในทางอ้อมนะครับผมนะก็คือผมมองว่าเจ้าของ channel คนที่พิมพ์คอมเมนต์ตรงเนี้ยผมมองว่ายังคอมเมนต์แบบเป็นกลางๆอยู่นะคือเขาก็ถามนะว่าทำไมทิวากรเขาถึงต้องปิดคอมเมนต์และนี่คือสิ่งที่ป้าเก๋ตอบครับมันก็เกิดเป็นดราม่าต่างๆนะครับนี่ ก็มีคนถามนะป้าเก๋ควรสอนทิวากรให้มีความเป็นผู้ใหญ่หน่อยนะคะแล้วเขาก็ตอบกลับอย่างนี้ครับสอนตัวเองก่อนเถอะนะคะกลายเป็นว่าเอ้าเขาก็บอกดีๆว่าสอนทิวากรให้เป็นผู้ใหญ่หน่อยคือทิวากรด้วยความที่ว่าทิวากรยังเป็นเด็กแค่8ขวบครับแล้วพอมีคนมาคอมเมนต์อย่างเงี้ยสอนให้เป็นผู้ใหญ่หน่อยนะคะแล้วคุณตอบกลับเขาว่าสอนตัวเองก่อนมันเลยกลายเป็นว่าเอ้ยมันเป็นการด่ากลับนะมันไม่ได้เป็นการพูดคุยกันด้วยไอ้นี่ก็มีคนเริ่มออกมาเห็นแบบนี้แล้วมันเขาก็คิดว่ามันไม่ใช่แล้วนี่แล้วก็คนอย่างคนคนนี้เขาก็บอกว่ามันเป็นคำพูดที่ดูหยาบคายมากนะครับตอนแรกก็ไว้ใจอยู่เห็นแบบนี้ก็มีผิดหวังเลยอ่ะไม่อยากจะเชื่อว่าคนแบบนี้อ่ะนะเป็นมันเป็นการด่าทางอ้อมอีกวิธีหนึ่งเลยเนี่ยขนาดคนนี้เขายังพูดเลยว่ามันเป็นการด่าทางอ้อมแป๊บนึงนะคนเขาก็อุตส่าห์บอกดีๆให้สอนวิธีวากรให้ดีกว่านี้และนี่คือคำตอบที่ได้กลายเป็นว่าเอ้าเขาบอกมันผิดเหรอก็คือเรื่องทิวากรเนี่ยที่มันเป็นดราม่าใหญ่โตมโหระทึกเนี่ยมันก็เป็นเพราะเรื่องอย่างเรื่องมีดไม่คืนเนี่ยอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ผมว่าหนักแล้วนะก็คือแบบพอให้มีด FC ไปเอ้ยพอ FC ให้มีดไปปุ๊บแล้วก็บล็อกหนีหรือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Robux ที่ว่าเขาขอให้เติม80แต่เขาเอา400อย่างเงี้ย มากๆอ่ะเขาเรียกว่าโลภมากพอเขาไม่ให้เขาก็ทิวากรก็บล็อกทิ้งอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวผมจะมองตัดประเด็นเรื่องเกี่ยวกับที่ว่าเรื่องคลิปของทิวากรที่ได้ทำการ copy คลิปวิดีโอเข้ามาอันนี้ผมจะตัดประเด็นนี้ทิ้งไปเลยนะอันนี้คือเราจะเอาเรื่องเกี่ยวกับ personality ของเขาล้วนๆเลยก็คือเรื่องความเป็นเขาเรียกนะเรื่องนิสัยส่วนตัวก็คือแบบเขาอะไปขโมยของเข้ามาอ่ะถ้าพูดอย่างนี้อย่างมีดเนี้ยก็ใช่อยู่ที่ว่าFC trade ให้คือการ trade อะมันก็ต้องได้รับเรียกว่ามันก็ต้องได้รับยินยอมทั้งสองฝ่ายว่าของเนี้ยจะถูกไปอยู่ที่อีกฝั่งนะแต่ทิวากรได้บอกกับคนที่ trade ไปว่าเขาบอกเขาจะยืมถ่ายคลิปแต่พอถ่ายคลิปเสร็จปุ๊บบล็อกแล้วก็หนีหายไปเลยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่พฤติกรรมที่แลดูจะดีเลยนะก็คือแบบมันคือการหนีครับแล้วคือบล็อกหนีประเด็นคือเจ้าของคนที่เป็นเจ้าของมีดเขาก็พยายามหาทางติดต่อทิวากรแต่ทิวากรก็เลยจะบล็อกทิ้งทุกช่องทางครับอันเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวสรุปว่าคือจงใจจะหนีใช่ไหมอะไรเงี้ยก็คือแบบเขาก็เลยมองหลายๆคนก็เริ่มมองเกี่ยวกับป้าเก๋ว่าจริงๆอะป้าเก๋ก็ไม่ค่อยได้ต่างอะไรกับทางด้านของตัวน้องทิวากรเท่าไหร่หรอกเหมือนรวมหัวกันคิดทั้งคู่อะไรมาเนี้ยลองดูจากช่องคอมเมนต์เด็กเนี่ยนี่เห็นไหมเป็นทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ป้าเก๋ก็เลยกลายว่าจากตอนแรกอะทิวากรที่กำลังจะชุบตัวได้แล้วก็คือพูดกันตามตรงเลยว่าพอได้มี TikTok ของป้าเก๋ที่ได้ออกมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับน้องทิวากรเนี่ยก็เหมือนเริ่มจะดีแล้วนะสำหรับทางด้านของตัวน้องทิวากรนะนี่ก็คือแบบเริ่มไม่ค่อยจะมีคนด่าอะไรมากแล้วแต่กลายเป็นว่าเหมือนกับว่าทางด้านของตัวป้าเก๋เนี่ยจะเป็นคนทำให้ทิวากรเนี่ยดิ่งลงเหวซะเองเพราะการตอบคอมเมนต์แบบนั้นครับ ก็คืออย่างเป็นการตอบคอมเมนต์ว่าเอ้ยเนี่ยทำไมถึงแบบไปลองไปสอนตัวเองดูนะคะอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่คำพูดของคนที่แลดูจะเป็นแบบคนที่ออกมาชุบเนี่ยอันนี้เผื่อใครเป็นคนตัดต่อนะนี่เผื่อใครจะบอกว่าเฮ้ยตัดต่อหรือเปล่านี่ไงเนี่ยดูเลยเนี่ยป้าเก๋ควรสอนทิวากรให้มีความเป็นผู้ใหญ่กว่านี้หน่อยนะคะสอนตัวเองก่อนนี่แล้วทำไมทิวากรต้องปิดคอมเมนต์ยังไงอันนี้คือเขาแบบเขาพิมพ์แบบคุยแบบคุยดีๆไม่ได้คุยแบบใส่การเกลียดการชังไม่ได้ใส่ถ้อยคำที่แลดูเป็นการ hate แต่อย่างใดเลยแต่นี่คือสิ่งที่ channel ป้าเก๋ตอบออกมาก็เลยกลายเป็นว่าสรุปว่าจริงๆแล้วป้าเก๋กับทิวากรก็เลยดูเหมือนว่าเป็นการร่วมมือกันไปโดยปริยาย ก็คือถ้าเกิดเอาออกมาขอโทษแล้วก็คืนของเรื่อยไปอ่ะจริงๆอ่ะมันควรจะจบตั้งนานแล้วด้วยสำหรับเรื่องประเด็นของแบรนด์ทิวากรเนี่ยมันไม่ควรจะยืดออกมาเป็นเดือน2เดือนด้วยซ้ำไปนะก็คือถ้าเกิดพูดกันตามตรงเรื่องกับแบรนด์ทิวากรเนี่ยน่าจะเกิดมาสักพักแล้วแล้วก็ได้มีเรื่องประเด็นเกี่ยวกับคลิปแมปประน้องทิวากรอันนี้ผมขออนุญาตพูดเลยแล้วกันผมว่ามันเป็นเรื่องที่ผมมองว่ามันแอบเกินไปหน่อยใช่อยู่ที่ว่าทิวากรไม่ดีอย่างงู้นทิวากรไม่ดีอย่างนี้แต่การที่ทำแมปออกมาปะอย่างเงี้ยผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่มันควรจะทำอะนะ ค่อนข้างจะรุนแรงสำหรับเด็กอะนะคือมันเกินไปจริงๆผมว่าไอ้เรื่องเกี่ยวกับการทำแมปประหารทิวากรคือมันเกินไปนะครับผมนะถ้าเกิดใครที่รู้ว่าอะไรยังไงก็นั่นแหละคือใน TikTok อะเห็นกันเพียบเลยแมปประหารทิวากรคือมันเกินไปจริงๆแล้วมันผิดกฎ Roblox ด้วยถ้าเกิดใครที่ไม่อยากซวยหรือว่าอะไรก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับแมปประหารน้องทิวากรแล้วกันนะครับนะถือว่าเตือนด้วยความหวังดีนะครับและนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมประเด็นของแบรนด์ทิวากรถึงได้กลับมาไวรัลรอบที่2นั่นเองนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอจบคลิปเอาไว้เป็นเพียงเท่านี้เลยละกันก็ถ้าชอบอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมทำการอัปโหลดนะครับผมและเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวกลับลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับ